เป็นไงครับ
แล้วเขาต้องตีกันนานไหมเนี่ย
ก็จนเสร็จแล้วครับ
โอ้จนเสร็จเลยแต่เสียงดังมากนะ
ครับ
ถึงว่าเขาเอามาตีกันไกลบ้าน โอ้
โอ้โห แรกๆก็ไม่เท่าไหร่แต่พอผ่านไปสักพักเท่านั้นแหละ ขอบอกเลยว่าการตีฆ้องมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
<laughs> ใช้ลาย
แต่ถึงจะตีแรงแค่ไหนดูกันให้ชัดๆสิครับ เนื้อเหล็กแทบจะไม่มีรอยยุบโอ้ย แต่ถึงจะออกแรงตีแค่ไหนพี่บุญรักก็บอกจิบจิบนี่ไม่รู้ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนดูสิครับจูมใหญ่ผ่านไปจูมเล็กตามมาติดติดเอาตีตีตีแล้วก็ตีหันมาตีหน้าฆ้องเพื่อเล่นเสียง
อันนี้คือเขาเรียกอะไร
ฆ้องครับฆ้องครับฆ้องครับ
แม่ คุยกันมาทั้งวัน เพิ่งมาถามว่านี่อะไร ไอ้ขั้นตอนตะกี้คือการ
ลงตาดเอาเสียงฆ้องครับ
ลงตัดอันนี้เริ่มจะมีเสียงหรือยังครับพี่บุญรักษ์
ก็เริ่มแล้วครับเริ่มจะมีเสียงเพราะว่าจะเอาขึ้นมาแล้วก็เทียบเสียงดู
อ๋ออันนี้ก็คือ
และคราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เป็นหัวใจสำคัญ
ครับผม ครับ
นั่นก็คือการแต่งเสียงและขั้นตอนนี้แหละครับที่ทำให้ฆ้องที่นี่แตกต่างจากที่อื่นอย่างสิ้นเชิง ขอกระซิบแบบเบาๆเลยนะครับว่า ขั้นตอนนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำได้ และในที่สุดของใบนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
มาถึงทุกวันนี้พี่บุญรักษ์ภูมิใจขนาดไหน
ภูมิใจมากครับได้ทำงานที่ตัวเอง สืบทอดจากพ่อมาเป็นงานที่ท้าทายนะครับชอบงานนี้ด้วยเพราะว่ามันใช้แรงงานก็จริงแต่ว่ามันเป็นงานบริสุทธิ์ใจนะดังทั่วโลกแล้วครับเพราะว่าส่งออกต่างประเทศด้วยลาวเวียดนามจีนพม่าแล้วก็สหรัฐเยอรมันญี่ปุ่นอย่างนี้ครับเยอะ
ทำมาจนทุกวันนี้รักในอาชีพการทำฆ้องขนาดไหนพี่บุญรักษ์
ก็รักมากครับเพราะว่ามันทำให้ผมนี่ มีทุกวันนี้ได้ครับ
ความสำเร็จของงานบางอย่างอาจไม่ได้มาจากตำราแต่มาจากการไขว่คว้าและมานะพยายามที่จะเรียนรู้นี่แหละครับหลักคิดง่ายๆที่นำมาสู่ความสำเร็จของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นมือหนึ่งแห่งการทำฆ้อง ได้ยินเสียงฆ้องต้องคิดถึงเขานะครับบุญรักษ์ศรีชนะ ผู้พิชิต ตำนานฆ้อง